นี่คือนิสิตนักศึกษาครูบาอาจารย์ครับ โครงการนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น สักการะพระธาตุพนม ประจำปีการศึกษาพ.ศ. 2568 ณ วัดพระธาตุพนมวรวิหาร จังหวัดนครพนม ในวันที่ 22 ถึง 23 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ครับพี่น้องครับ วาระกาลวันทา ยอสักการ์มหาเจติยัง ในวาระอันดีนี้ขอน้อมรำลึก และถวายสักการะแด่องค์พระธาตุพนม มหาเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ คู่แผ่นดินอีสาน อันเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาของพระพุทธศาสนา สนิกชนสองฝั่งโขงมาแต่โบราณกาล สืบเนื่องจากครั้งพระโพธิสารราช เจ้าตนหลวงแห่งอาณาจักรล้านช้าง ผู้ทรงมีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา ได้โปรดให้บูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุพนมเพื่อสืบต่อพระธรรมคำสอนให้ยั่งยืนบนแผ่นดินนี้ ด้วยแรงแห่งศรัทธาอันมั่นคงนั่นเองครับ ได้กลายมาเป็นแบบแห่งความกตัญญูต่อรากเหง้าทางจิตวิญญาณของชาวอีสาน และเป็นแรงบันดาลใจสืบสู่คนรุ่นลูกรุ่นหลานครับพี่น้องครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นในฐานะศูนย์กลางแห่งปัญญาของภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงน้อมนำองค์พระธาตุพนม เป็นตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัย จึงได้จัดโครงการนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นสักการะพระธาตุพนม เป็นประเพณีสำคัญประจำปีเพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษา เปรียบดังข้าโอกาสพระธาตุพนม ได้ร่วมแสดงความเคารพสักการะเรียนรู้คุณค่าทางวัฒนธรรม และสืบสานศรัทธาแห่งอุดมการณ์ มอดินแดงและปณิธานแห่งวิทยา จริยาและปัญญาครับผม นี่คือโครงการดีๆ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นพี่น้องครับ นำนักศึกษาร่วมสักการะองค์พระธาตุพนมครับ ผู้คนมากหน้าหลายตาครับ ร่วมพิธี รำลึก สืบเนื่องหรือว่าสืบต่อเนาะ มาแต่โบร่ำโบราณครับผม สวยงามพี่น้องครับ ขบวนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นพี่น้องครับ นี่ รู้สึกว่าทำมาหลายปีแล้วครับพี่น้องครับ ปีที่แล้ว 2567 กะจัดช่วงนี้แหละครับพี่น้องครับ ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ปีนี้ก็นำนักศึกษามาอีกรอบหนึ่งครับ สวยงามตระการตา บ่ว่าจะเป็นวงกลองยาวครับพี่น้องครับ ขบวนฟ้อนรำ ขบวนแห่ การแต่งกายสวยสดงดงามครับ การฟ้อนรำ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ให้พี่น้องหรือว่าให้ชาวโลกได้รู้ได้เห็นพี่น้องครับ มื้อนี้นำกลองยาวจากมหาลัยขอนแก่นครับ ร่วมสืบสานขบวนแห่ครับพี่น้องครับ เป็นกลองยาวที่โด่งดังและมีชื่อเสียงครับพี่น้องครับ ครับ นี่ครับขบวนสวยสดงดงามครับ ของบรรดาเหล่านิสิตนักศึกษา ครูบาอาจารย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นพี่น้องครับ เป็นมหาวิทยาลัยระดับต้นๆ ของประเทศครับพี่น้องครับ ขบวนของน้องๆ นิสิตนักศึกษาพี่น้องครับ สวยงามพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปพี่น้องครับ แบ่งปันความรู้สึกดีๆ ให้พี่ให้น้องได้ชมกัน บ่ว่าสิอยู่ประเทศไทย ประเทศลาว หรือต่างประเทศ หรือว่าทั่วโลกพี่น้องครับ ได้ชมกันครับ ประเพณีอันดีงาม